อ้าว อร่อยไหม ทำ เราจะมาทำอะไรครับ
ไฟเกาหลี
<laughs> หม้อไฟเกาหลีไหนดูสิโอ้มันเป็นยังไงเนี่ย โอ้มันเป็นยังไงอ่ะมานี่ลองแกะสิครับแกะพลาสติกออกสิ ชวนให้ทำหลายวันมากนะคะยังไม่มีอารมณ์ทำโอเคนี่เขาบอกว่าหม้อไฟเกาหลี ไม่ใช้น้ำร้อนนะคะโอเคไหนลองเปิดมาสิแล้วถ้าไม่ใช้น้ำร้อนแล้วจะสุกยังไงอะแมนนี่ว่า
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมโอเค
หน้าตาตุกแบบกินไม่ได้เลย
<laughs> โอ้ ไหนดูอ๋อแมนนี่ไปนั่งที่โต๊ะไหมครับจะได้แกะแล้วทำง่ายๆทำไมอะจะได้ไม่หกไงลูก
ไม่เอาหรอก ตรงนี้ไม่หกอยู่แล้ว
โอเคไม่หกอ่ะแมนนี่แกะมาม่าใส่ลงไปครับอันนี้เป็นมาม่าเดี๋ยวข้างล่างก็เป็น
มีต้องเล็กด้วย
อ๋อนี่ไงเอาไว้ทำความร้อนอุ่นอาหาร
ดู มา
ครับ
ต้มเบบี
อ๋อส้อมเบบีมีส้อมเบบีด้วยแกะมาม่าแล้วก็ใส่ลงไปเลย ตอนนี้เราแกะมาม่าได้แล้วนะครับเดี๋ยวทำไงต่อใส่ผักใส่เครื่องปรุงลงไปเดี๋ยวมาแกะผักกับเครื่องปรุงนะคะเด็กแอบกินก่อน <laughs> เด็กๆชอบกินมากเลยมาม่าที่ดิบๆเนี่ยใช่ไหมแมนนี่ชอบใช่ไหม
ใช่ ใช่มันชอบ อร่อยไงเลยชอบ
ทานบ่อยไม่ดีนะครับต้องต้มให้สุกก่อนแล้วค่อยทานนะรู้ไหมเครื่องปรุงนะครับเทลงไปเลย ชึบโอเค เดี๋ยวจามนะ <laughs> มันเป็นยังไงครับกลิ่น
หอม
หอมมาก
เดี๋ยวลอง หอมแบบ เหมือนแบบว่าต้มเลยอ่ะพี่อยากให้มามากดแรงอ่ะ
กดแรงอ่ะ ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน
มันกำลังเดือดแบบปุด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  อะไรมันปุดปุดขนาดนั้น
อ้าวทำช้อนหักไปซะแล้วสิ
เดี๋ยวดูข้างนี้กัน ทำไมน้ำมันไม่ไหล ก็แรงๆเลย
เนี่ยดูสิกำลังเดือดปุดๆเลยอะ
ต้องนี้
แอบส่องหน่อยว่าเป็นไงแล้วตอนนี้ก็ยังเดือดปุดๆอยู่นะเพื่อนๆ โอ้ยดูสิโอ้ย เดือดมาก ดูฝาขยับได้เลย มีควันออกมาด้วยอุ้ยตื่นเต้นมากๆเลยแมนนี่บอยดูควันสิ
ควันออกมา เดี๋ยวแอบส่องกัน
แอบส่อง อันนี้คือมาม่ารสชาติอะไรครับ หมูอะไร
หมู
หมูสับ
หมูตับปี
<laughs>
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
กูดไหม Very good เย้
ไม่ได้เคยทำคลิปนี้มากแบบ อีกอันนึงแบบที่ว่าแบบ ที่มันเป็นกลมๆอ่ะ แบบ เสร็จเร็วมาก
หรอ โอ้ยอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวแมนนี่ไปทานแล้วนะครับ bye bye เพื่อนๆหน่อยครับ อย่าลืม
กดตับตะไคร้กดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอเค หม้อไฟเกาหลีโกอูฝากมาให้นะครับ ขอบคุณสำหรับหม้อไฟอร่อยๆนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆแล้ว บ๊ายบาย